เลือดเราประมาณเหลือห้าพันเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเผ่าละ แปลงร่าง พระใหญ่สายเงือกมาดิ โอเคนะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวเผ่าไซบอร์ก วี สี่ กันนะครับตามที่ทุกคนได้เห็น ปกคลิปเลยวันนี้เราก็จะมาลงดันกันด้วยนะครับบอกเลย ว่าดันที่จะลงวันนี้คือเป็นดันพานะเฮ้ยเราสุ่มผลได้ผลอะไรโอ้โหผลสปริง พอดีเลย เดี๋ยวเราจะไปแลกดันกันครับดันที่เราจะลงวันนี้ก็คือเป็นดัน พระนะทุกคน จะได้รู้ว่าคนเดียวกับดันพระนี่ไหวไหมแล้วก็เผ่า วี สี่ tier tier ก็ยังไม่ถึง tier สิบนะครับทุกคน เฮ้ยเราก่อนที่เราจะไปลงดันเรามาดูเซตกันที่ผมใช้นะก็ ผมจะใช้ ดาบดาบคู่โอเด้งนะแล้วก็ ผ้าปิดตาโดฟา ผ้าปิดตาอะไรแว่นดิเออแว่นปิดตา stack ที่ผมอัพก็เป็น stack ดาบนะสายดาบ มาดูกันว่าคนเดียวผมจะไหวไหมกับดันพระดันแรกผมว่าชิวๆนะ ถ้าจะไปตึงดันสุดท้าย ต้องทำเวลาหน่อย ทำเวลาทำเวลาหน่อย แต่ตอนนี้เราก็ดันแรกผ่านไปอย่างชิวๆเลือดเราแทบไม่กระดิก ไปเราไปดันที่สองกันดันที่สองนี่ก็ไม่อยู่ ก็ไม่ไกลมาก อัพมาเลย ดันที่สองก็ยังจะไม่เป็นไอ้นี่นะ พาเล็กอะ เนน เรียกเนนเลยละกัน มันมันเหมือนเนนดีอะ รอน่าจะประมาณดันที่สี่นะถึงจะเจอเนน เออตัวท้ายไป ดันที่สองก็ชิลเหมือนเดิม ก็กลับมาเรื่อเต็ม ถือว่าไม่แย่นะ ผลพระผมก็เป็นผลพระตื่นนะไม่ใช่ผลพระริกเนนไม่ใช่เนน มาดันนี้มันจะเจอไอ้นี่เปล่าวะ เพราะว่าดันนี้น่าจะเจอนะเนน น่าจะเจอเนนไหม เจอเนนอุ๊ยอ่ะ ติดบั๊ก เฮ้ย ผ่านละ นี่คือติดบั๊กเล็กน้อย มาแล้วเรากลับมาแล้วจะเปิดเผ่าได้ปะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เปิดเผ่าตอนที่อยู่ ดันที่ห้าเลยนะ ผมว่าไหวอยู่นะ ขอแค่มีดาบคู่โอเด้งแค่นี้แล้วก็ผลพระ ผมว่าดันคนเดียวนี่ชิลเลย แต่ยังไม่ลองพาเล็กเลยนี่ไงเจอพาเล็กแล้ว เนนเนนเล็กเนนเล็ก โอ้ยแต่มันทำเลือดผมกระดิกอยู่นะ แค่เปิดเผ่าเล็กอะนี่ เรียกว่าอะไรเผ่า วี สาม เออเปิดแค่เผ่า วี สาม เนี่ย โอ้ยแต่ด่านนี้มันก็เอาเรื่องอยู่นะ อุ้ยมาด่านที่สี่แล้วว่ะ ด่านนี้แม่งพาเลือดเราไปเยอะอยู่นะ ขนาดยังไม่เปิดเผาอะนี่ ไหวชิวเลยมั้งนี่ โอ้เก้าดีด้วย ถือว่าทำเวลาได้ดี คนเดียวนี่ มันมีดันไหนที่มันยากกว่าดันพาไหมทุกคน ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปลงทุกดันเลย เดี๋ยวทุกคนอยากใช้ผลอะไรก็คอมเมนต์กันมา แบบสายผลหรือ สายดาบอะไรก็ได้ ผมว่าเผ่าเงือกนี่ไหวทุกดันเลยนะ work อะอยู่ในน้ำก็ได้อะ แบบตีบอสคนเดียวได้สบาย โอ้แต่มอนนี้มันเริ่มตันแล้วว่ะ ถ้าคนหลบเก่งๆนี้ นี่หลบหลบ หลบ เริ่มแล้วนะ ดันนี้มันเริ่มเราเอาเลือดลบหมื่นนะ มันตันรัวๆเลยเฮ้ย เนนนี่อุ้ยเลือดเหลือเจ็ดพัน ตัวท้าย ตัวท้ายสวยมาดันดันที่มาดันที่ห้าละดันที่เขาบอกว่าตึงๆกันอะ เราจะไหวหรือเปล่าวะ เลือดเลือดแปดพันด้วย มา วัดใจเลยมาเลือดแปดพัน ผมว่าไหวนะ มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ตัวแรกผ่านไป เลือดเราประมาณเหลือห้าพันเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเผาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะใช้แค่ดาบอย่างเดียว เราจะไม่ใช้ skill อะไรเลย คือบอสเกิดบอสเกิด เฮ้ยเลือดไม่เปิดเลยดีกว่า นี่ห้าพันแล้ว ไปเปิดไม่ได้ เฮ้ยมันต้องเป็นพาเล็กก่อน มามา เอ้า ผ่านแล้วทุกคน อ่านี่เก็บตั้งแต่ครบแล้วก็แปลงร่าง พระใหญ่สายเงือกมาดิ ผมว่าไหวหมดเลยนี่ โหดูดิ แทบไม่เข้ามัน มันกดเผาตอนแปลงร่างไม่ได้นะเผาเงือกเฮ้ยเผาทุกเผาเลย ส่วนพระนี่จะแปลงร่างไม่ได้ ดูดิ ยิ่งตียิ่งเลือดเด้ง ชิวจัด โอ้แล้วแบบคนเดียวชิวๆใช้แค่ดาบ ดูเลือดเลือดแทบไม่กระดิก ว่าเป็นเป็นพระเล็กก็ไหว เนี่ยดูดิขนาดพระใหญ่ดูขอแค่มีเผ่าเงือกอะ เผ่าเงือกขอ tier สี่ขึ้นไปอะ เคลียร์อะไรก็ได้อะดูดิโคตรถึก ดูดิดูโล่เราดิ ดูเกาะเรา โดนมาสามพันแบบไม่เจ็บเลยดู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 เลือดดูเลือดนะเห็นปะซ้ายล่าง ชิวจัดนะทุกคน ปั๊บ ชิวจัดเลย โอ้ดูดิเลือดแทบไม่กระดิก เลือดแทบไม่กระดิก ดูเลือดเราเต็ม เราแค่มีเผ่าแล้วเผ่าแม่งอยู่นานด้วยนะ แต่เปิดเนี่ยโอ้โหชิวจัด ชิวจัดทุกคน โอเคตอนนี้เราก็เพื่อนเขาก็เสกหนวดดำเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่หนวดดำบอสแอดมินเราจะมาตีบอสแอดมินกัน ตีคนเดียวด้วยนะ แล้วคนนี้จะอยู่ เฮ้ยมันมีคนมาด้วย ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมากันนุง เฮ้ยเลือดกูหายอุ้ย โดนใครคิวอ่ะ มันมีคนมามั่วทรงอยู่นะ เฮ้ยแอดมินไปล่างสองแล้วน้อง บอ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  แอดมินไปล่างสองแล้วฟันมั่วฟันมั่วบอกแค่นั้นนะ ฟันมั่วเน้นคนไม่เน้น เน้นคน เน้นคน ไม่ได้ค่าหัวใครมา โนเนียจัดตอนนี้ โนเนียโนเนีย โนเนีย ไปโดนแช่อุ้ย drop drop อะไรอะผ้าคลุมเหรอ ถ้า drop ผ้าคลุมแล้วก็ได้เงินมานะครับเมื่อกี้เราก็ได้ค่าหัวใครมาไม่รู้ เราก็จัดเลยดีกว่าไม่รีรอ ไม่รีรอนะน้อง ไม่รีรอนะน้องตาย ใครที่มันห้าวกับเราเราจะจัดการให้หมด ไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย